โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กันในเกม PUBG Mobile นะครับผม มีคนลงนะ โดนไปเม็ดนึง ผมได้ เอ เค มาละ สบายใจ เขายิงกันยับเลยนะครับข้างล่าง มีคนมา เขากดมาคนเดียวนะครับ ตายเลยนะ ไม่ได้ดาว เดี๋ยวผมขอฟาร์มของก่อน โอเค ขอฉีดอะดรีนาเอ้ยอะดรีนาลีนนะฮะ <laughs> อยู่ในตึกนี่แบบจะทำให้เราแบบวิ่งไวขึ้นนะ จุกได้เร็วนะ เพราะว่ามันมี stack stack ให้วิ่งไวขึ้นนะครับ ถ้าหลอดส้มข้างบนหลอดเลือดเต็มนะครับ หรือเกือบเต็มนี่แหละ มันก็จะทำให้เราวิ่งไว แต่ว่าตอนนี้มีใครยิงกันเนี่ย ฝั่งข้างหน้านู้นเลยนะฮะ เหมือนข้างล่างมีคน มาแอบอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมไปฝั่งโกดังเลยแล้วกัน มีเสียงปืนยิงกันอยู่เพียบเลย เขาวิ่งข้างนอกครับ ไม่น่าจะเข้ามานะ โอเค <laughs> เขาเดินถอยหลังด้วยเหมือนไมเคิลแจ็คสัน เมื่อกี้ ถ้าใครดูทันก็น่าจะเห็นนะฮะ โอเค เดี๋ยว มีเสียงปืน ข้างหน้านี้ เออ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะหาคูณหกนะครับ ผมมาใส่ เอ เค นะครับ <coughs> เสียงแหบ เฮ้ย น็อกหนึ่งครับ โอเค ซ้ำก่อนเลย โอ้ย เสียงหาย แต่ข้างหน้ามีคนนะ ใคร ใครดาวอยู่ ข้างหน้ามี โอเคครับผม ยังไม่หมดนะ เขายังดาวอยู่เลย แต่ว่าเสียงไม่มีแล้วนะ เสียงเงียบไปเลย น่าจะเพื่อนเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ ผมว่านะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมจะมาเล่น เอ เค คูณหกนะครับ เดี๋ยวต้องหาก่อน เอ เค คูณหก แบบไม่ลดสโคปนะครับผม ศพนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปภายนานกันต่อนะครับทุกคน ปะ โอเค ไปโอ้ย เลสโซนลงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปภายนานแล้วข้างหน้ามีเสียง ข้างหน้ามาครับ โอเค เสียงเงียบไปเลย ผมพยายามฟังเสียงเพื่อนเขาอยู่นะครับ แต่ว่ามันเงียบเลยอะ เลสโซนก็ลงด้วย โอเคครับผม เก็บของดูคูณหกไม่มีนะ ข้างหน้ามีคนมา โอเค ตัวนี้น่าจะบอทนะครับ ทุกคนเห็นจังหวะสองจังหวะเมื่อกี้ไหมที่ว่าผมหยุด <laughs> คือว่าผมหยุดแล้วก็ คือผมได้ยินเสียงเขามาก่อนแล้วแหละ แล้วก็ผมก็หยุดนะครับ หยุดเพราะว่าให้เขาสับสนว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงเราหรือเปล่าเงี้ย หยุดแล้วก็เล็งไปตรงทางที่เขาวิ่งมานะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ใช้ได้ผลเลยนะ ด่านหมอกลงแบบนี้ก็โอเค เป็นเทคนิคที่ดีนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาภายนานแล้วนะครับผม ยังไม่ได้ยินเสียงปืนอะไรเลยนะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเรา เอ้ย มีฮะ มี มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้าครับผม เสียงปืนนี่แบบดังมาก โอเค น็อกหนึ่งครับ โอเค น่าจะตายหมดเลยหรือเปล่า ตายคนเดียวนะฮะ เขาคนละตี้กัน เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค หมอกลงแบบนี้นี่ก็เก็บของได้สบายอยู่นะ แต่ต้องฟังเสียงด้วยนะ หึ มีเสียงหลุด โอเค กำลังจะบอกว่าอาจจะมีเพื่อนเขา สุดท้ายเสียงก็หลุดมานะ จะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หึ มีเสียงข้างหน้ามา ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า ใช่ครับ เขาวิ่งลงมานะ แอบไปหลังต้นไม้ละ เอาไฟปาไปหน่อย เผื่อโดน <laughs> หลบไม่เนียน โอเค เดี๋ยวผมต้องหาสโคปคูณหกก่อน ครึ่งเกมแล้ว ครึ่งเกมแล้วยังไม่ได้คูณหกเลย เป้าหมายคือมาเล่น เอ เค คูณหกโดยไม่ลดสโคปนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเหลือเพื่อนเขาอีกคนนึง ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า ยังไม่กล้าไปดูกล่องนะครับ ข้างบน เห็นแวบๆโอ้ what เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขาไวยังอะ โอ้ โอ้โห ซุปเปอร์วาร์ปอะ วิ่งโคตรไว ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรืออะไรนะ เน็ตผมก็ไม่ได้แดงนะ อาจจะเป็นที่เน็ตเขา โอ้โห วิ่งไวมาก ทุกคนเห็นปะ สุดติ่งอะ แบบลากสโคปเกือบไม่ทันนะฮะ เห็นแค่เงานะครับ เหมือนนินจาเลยนะ โอเค ดูศพ อืม มีคูณหกด้วย มีคนมา <laughs> เจิมเลย ไม่ลดสโคปด้วย ยิงบอทก่อนเลยนะครับ <laughs> โอเค ข้างหน้ามีเสียงปืนนะครับ ภายนานอีกแล้ว ผมวิ่งออกมาละ แต่ว่าต้องวิ่งกลับเข้ามาได้ยินเสียงปืนนะ ไม่รู้ว่ายิงกัน อยู่ตรงไหน อ๋อ โอ้โห เขายิงแบบกล่องเพียบเลยนะ ผมยังไม่ยิงนะครับ เพื่อความชัวร์ รอเล็งเข้ามาแบบวิ่งเข้ามาใกล้อีกหน่อย โอเค น็อกหนึ่ง จังหวะนี้มันโล่งครับ เขาไม่มีที่หลบ เราสามารถยิงได้นะ ก็ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเห็นตัวเขาแล้วยิงเลยเงี้ย คือรอจังหวะหน่อยก็ได้นะครับ จังหวะที่แบบคิดว่ายิงเขาไม่ล้มอ่ะ อืม คือควรแบบยังไม่ต้องยิงก็ได้ แต่จังหวะที่เขาแบบอยู่ที่โล่งเงี้ย รู้สึกว่าเราคิดว่าเรายิงแล้วเขาล้มเงี้ย คือ ยิงไปเลยครับ <laughs> แต่ว่าต้องแม่นด้วยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้หมอกก็มาแล้ว แล้วก็ไม่เห็นเพื่อนเขาด้วย แล้วก็มีเสียงยิงกันข้างหน้า โอเค เดี๋ยววิ่งเข้าหาเสียงปืนเลยนะครับ ยิงยับ โอเค ต้องข้ามน้ำไปนะฮะ แต่ว่าเพื่อนเขาก็ไม่ออกมานะ เอ้ย ตกใจ บอทเยอะมากเลยนะ ยิงตูด คือตอนนี้ผมเล่นดึกมากเลยนะ เช้าเลยแหละ ตีสาม เกือบตีสี่แล้วเนี่ย บอทรู้สึกว่าจะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ เวลานี้ สเปรย์ไปสองทีโดนไปสองเม็ด มันไกลเกินนะครับ เอ เค ยิงไกลๆแบบมันไม่เหมาะ เห็นปะ ไม่เหมาะจริงๆ แต่ว่าก็ขอดันทุลังหน่อย <laughs> อยากเล่น อยากเล่นให้ทุกคนดูอะว่ามันแบบ โอ้โหมันยากนะ จังหวะที่เคาะได้ก็ต้องเคาะครับ แต่ว่าข้างหลังมีเสียงปืน โอเค ช่างไปก่อนครับ วงก็จะบีบแล้วเราขอวิ่งเข้าวงก่อน อืม เขาวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย โดนไปเยอะอยู่นะ น่าจะเจ็บ อาจจะปั๊มยาแล้วก็ได้ โอ้วิ่งไปนู่น เออดีเอาอยู่ ลากนิ้วแบบ ครึ่งจออะ ดีดมาก เสียวข้างหลังมา อืม ยังไม่เห็นเลยนะข้างหลัง โอเค แต่ระยะใกล้ได้แบบคุมนิ่งมาก ระแวงข้างหลังนะ กลัวเขามา โอเค เดี๋ยววิ่งเข้าวงก่อนเลยนะครับ หมอก็บีบมา เห็นฝั่งโน้นวิ่งไกลๆ แล้วอันนี้อะไร โอ้โห บอทเยอะมาก ยิงบอทไม่ว่ากันเนาะ <laughs> เหมือนมาฝึกอะ เหมือนมาฝึก เหมือนมาฝึก เอ เค คูณหกอะ <laughs> ฝั่งโน้นยิงกันยับ ฝั่งนี้ก็มีครับ อืม เหมือนจะบอท ไม่ใช่ ชื่อไทยด้วย ดีโด นี่ไง ใช่ คนไทยครับ ต้องตามจังหวะนี้ ข้างหน้า ขึ้นมาหรือเปล่า เขาวิ่งออกไปนะครับ ไปไหนอะ โอ้โห แตกเลย อืม ไอ้นี่ก็วิ่งมา บอทอีกแล้ว <laughs> บอทเยอะสุดๆไปเลย เวลานี้ แต่ว่าบอทนี้ก็ดีนะครับ ให้เราได้ฝึกสโคปนะ โอ้ อยู่ในวงแล้วนะครับ ตอนนี้ บนเขาตรงนู้นนะ ยิงกันอยู่ หมั่นไส้ <laughs> คอไม่โดน หมอกลงอีกแล้วอะ โอ้ เม็ดเดียวน็อกเลยครับ คือต้องไปใกล้กว่านี้อะ มันไกลเกินไป มันไกลเกินไปต้องเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อย เสียงเงียบไปเลยนะ หรือจะบวกกันเสร็จแล้ว <laughs> ยังไงเนี่ย โห น่ากลัวมาก กลัวเขาแบบซุ่มอะ เราก็ซุ่มมั่ง รอฟังเสียงหลังก้อนหินนะครับ เผื่อเขาจะเสียงหลุด โอเค คือเงียบมากอะ คือต้อง ผมต้องวิ่งเข้าแล้วแหละ ไม่งั้นเกมมันจะยืดเยื้อ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก อยากยิง น่าจะงูยากนะครับ โหมดนี้ คือถ้าเรางูเงี้ย หมอกลงด้วย เราก็จะไม่เห็นอะไรเลย มันไม่ใช่โหมดแบบ โหมด ที พี พี อ่ะ มันวิวดูไม่ได้นะครับ ในบ้าน มาเก็บของหรือเปล่า มา โอเค น้องหนึ่ง เห็นสองคนนะ ข้างนอกก็มาครับ โอเค เวลาชาร์จบ้านก็ต้องเอาสโคปทิ้ง โอ้ย เกือบ อีกคน โอเค จังหวะชาร์จต้องทิ้งสโคปนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ ยิงกันอยู่ข้างหน้าครับ โอเค เดี๋ยวเราขอปั๊มยงปั๊มยาอะไรก่อน เดี๋ยวค่อยไปนะ โอเค ผมตามเสียงปืนมาแล้วนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอ เหลือสองคนนะฮะ วงก็บีบแล้ว แต่หาไม่เจอนะ เขาเงียบมาก เสียงก็ไม่หลุดเลยนะ อืม เห็นแวบๆ ในบ้านเล็กหรือเปล่า มีไหม โอ้ มีครับ โอเค โอ้ คนนี้ตายเลยนะครับ น่าจะคนสุดท้าย ระยะที่ผมอยู่ก้อนหินกับบ้านเมื่อกี้คือไม่ได้ยินเสียงนะ โอเค ตอนนี้วงสุดท้ายยังไม่ใช่นะ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่กลางวง และเหลือคนสุดท้ายอยู่ไหน อ๋อ เจอละ อือ โอ้โห ไกลมาก จังหวะนี้ ดีที่ยังคุ้มอยู่นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม และคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ